เฮ้ย เผลอแป๊บเดียวก็ใกล้ถึงงานแต่งซุปตาสาวชมพู่อารยาแล้วค่ะเฮ้ยอยากรู้จังเลยอะชุดนางจะเวอร์วังขนาดไหน ทรงผมจะทำยังไงอะแล้วงานจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยทำไงดีอยากรู้อยากรู้อยากรู้ อ๋อ นึกออกแล้ว <laughs> คนที่จะไขความลับนี้ได้ ต้องเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้จัดการส่วนตัวของพี่ชม พี่หวานเจี๊ยบค่ะ
เรียกว่าต่อมเผือกทำงานทันทีเลยนะแองจี้ ก็แหมงานแต่งซุปตาตัวแม่ทั้งที ดาวกระจายก็เลยไม่พลาดไปสืบรายละเอียดแบบ exclusive
คือหมั้นหนึ่งชุด แล้วก็ชุดแถลงข่าวหนึ่งชุด แล้วก็ชุด reception แล้วก็อาจจะมีชุดafter party ก็เพื่อนเจ้าสาวทุกคนก็จะค้างกันค้างคืนกันตั้งแต่คืนวันที่5นะคะ แล้วก็ตื่นมาแต่งงานทำผมตี 3ตี 4แต่เห็นชมบอกว่าเนี่ย7 โมงเช้าก็ต้องพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็แค่ลุ้นว่าขอให้ชุดส่งมาทันแค่นั้นเอง เพราะว่าชุดสำหรับงานกลางคืนวันที่10อะยังมาไม่ถึงเลย
ชุดสั่งตรงมาจากแฟชั่นโอกูตูเวอร์วัง ราคาเกิน10 ล้านขนาดนี้ เรื่องหน้าผมก็คงเบาไม่ได้ใช่ไหมคะ แถมงานนี้ผู้เนรมิตความงามในวันนั้น ยังเป็นช่างหน้าช่างผมตัวแม่ระดับแถวหน้าของเมืองไทย ว่าแต่จะมาแนวไหนกันคะ
วันแรกคิดว่าน่าจะเป็นแนวหวานๆนะคะเพราะว่าเป็นแบบเป็นดอกไม้อะไรคิดในใจคิดไว้นะคะ น่าจะประมาณหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสองตอนเย็นคิดว่าน่าจะเป็น glam กับโก้เนาะเรียบหรูมันจะได้รู้สึกว่าแตกต่างจากวันที่ 6 นิดนึงอะค่ะ
เน้น signature ของเขา เพราะว่าชมพู่เขาเป็นคนที่มีตาสวยแล้วผิวเขาอะ ผิวเขาเป็นขาวเหมือน porcelain อยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็คือจริงๆก็ จะแต่งแบบที่เน้นความเป็นตัวเขา ก็คือมีขนตาแน่นอน งานเช้าอาจจะเบาๆ เน้นผิว
แต่วันที่แบบเรียกว่าทุกคนต้องแบบเป็นงานช้างแล้วคุณแม่คือวันที่10
มันก็ต้องสะพรึงแน่นอน แต่ก็ยังคงความคอนเซปต์เดิมคือสวยหรูเน้นดูแพง สไตล์การแต่งหน้าก็จะมีคงไว้ซึ่งความคลาสสิกเขาก็ต้องสวยสวยชนิดที่แบบว่าชมพู่สวยมากสวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นชมพู่มา
โอ้โห เจ้าสาวชมพู่อารยาก็พร้อมสุดๆ เป๊ะเวอร์ ด้านฝั่งเพื่อนเจ้าสาว สาวชมพู่ก็ได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้ ตั้งแต่หัวจรดเท้า หูระดา
สีหวานแหววค่ะ เป็นสีหวานแหวว คือก็อย่างที่สไตล์ชมพู่นะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบเจ้าหญิง แล้วก็เป็นอะไรที่ fairy tale มากๆ รวมวันที่ 6 ด้วยเหรอคะ ทั้งหมดเลยเหรอคะ น่าจะประมาณ 3-4 ชุดค่ะ
ของคริสสี่ชุด ไม่ใช่สี่ชุดนี่หมายความว่าชุดเพื่อนเจ้าสาวที่ต้องใส่ใช่ไหมในงานหมั้น เสร็จแล้วพอหลังจากงานเสร็จอะเราก็ต้องมีชุดเปลี่ยนอีกชุดหนึ่ง วันงานก็มีชุดเพื่อนเจ้าสาว แต่มันก็ต้องมี after party คริสเชื่อมั่นว่าเพื่อนเจ้าสาวทุกคนมีเกิน4ชุดคริสนี่คือเบาสุดแล้ว
อ่ะคือทุกอย่างคือมีมาให้อยู่แล้วแต่จริง ๆ เพื่อความสวยงาม เวลายืนด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วมันดูแบบว่า ดูสวยอะไรเงี้ยค่ะเราก็อาจจะคือตอนแรกก็เตรียมรองเท้าไว้แล้วสุดท้ายห้ามมี glitter แล้วก็แบบรองเท้ามี glitter ไม่ได้เหรอใช่ขอสิ่งเงินเรียบๆ
ความพร้อมเจ้าสาวเก็บรายละเอียดได้หมด ส่วนการจัดการและ organize สาวชมพู่ก็ไว้วางใจให้พี่คนสนิทพี่ก้องปิยะดูแล ได้ตัวแม่มาแบบนี้พี่ก้องก็เลยจัดทีมงาน 50 คน
แต่ก็มีรายละเอียดต่างๆนานาที่เรียกว่าเป็นกิมมิคซึ่งคิดว่า แขกในงานคงต้องประทับใจ อย่างนั้นแต่งก็ต้องอลังการแน่นอน คือเอางานมั่นนี่ก็ต้องเต็มไปด้วยดอกไม้สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีในแง่ของสิ่งที่ต้องทำพิเศษให้ในงานนี้ คือเลือก แล้วก็สั่งทำเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งแขกในงานจะได้เห็นว่ามันคืออะไร
ส่วนความเวอร์วังอลังการในวันจริงจะฟุ้งฟริ้งชวนฝัน fairy tale ขนาดไหนก็ต้องไปลุ้น และก็ร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวกันในวันที่ 6 และวันที่ 10 พฤษภาคมนี้นะคะ